เจ้าของธุรกิจร้านจิวเวลรี่ต้องดูคลิปนี้เลยครับ โปรแกรมบริหารร้านจิวเวลรี่ที่ทันสมัยและใช้งานง่าย มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย วันนี้เราอยู่กันที่บริษัท RPS Create ครับ มาติดตั้งโปรแกรมบริหารงานร้านจิวเวลรี่และอุปกรณ์พิมพ์บาร์โค้ดครบชุดครับ ลูกค้าเลือกใช้งานติดตั้งโปรแกรมบริหารงานจิวเวลรี่ที่โน้ตบุ๊ก1จุดครับ และยังมีเครื่องอ่านบาร์โค้ดตัวนี้ 1 ตัว พร้อมทั้งเครื่องพิมพ์สติกเกอร์ TSC ตัวนี้อีกด้วยครับ ทางร้านนำโปรแกรมมาจัดการเก็บข้อมูลสต็อกสินค้าแต่ละตัวให้เป็นระบบ และเลือกใช้เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดพิมพ์สติกเกอร์ออกมาติดชิ้นงาน เพื่อเวลานำไปขายจะได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองครับ เมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้าสามารถใช้เครื่องอ่านบาร์โค้ดทำการยิงบาร์โค้ดเพื่อขายสินค้าและออกใบเสร็จได้เลยครับ โปรแกรมสามารถพิมพ์ได้ทั้งใบแจ้งหนี้และใบเสร็จรับเงินครับ ช่วยยกระดับร้านค้าของคุณให้ดูมีมาตรฐานสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้อีกเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านจิวเวลรี่ ร้านเครื่องเงิน หรือร้านขายอุปกรณ์แบรนด์เนมต่างๆ ก็สามารถใช้งานระบบของเราได้นะครับ ใครสนใจติดต่อ Aristosoft ได้เลยครับ สวัสดีครับ